สวัสดีค่ะ เขยศรีสะเกษสะใภ้อเมริกาค่ะมื้อนี้พามาเก็บหน่อไม้ปีสองพันยี่สิบสี่เนาะจ้ะเกือบมาบ่ทันเนาะจ้ะ มาจากเมืองไทยก็เลยมาเก็บมันสิหมดแล้วเนาะจ้ะเนาะ หน่อไม้ก็เริ่มยาวแล้วเนาะจ้ะ พอดีเฮามาเก็บดงใหม่เนาะจ้ะเพิ่งมามาจากเมืองไทยมันที่นี่ ดงเก่าเพิ่นเก็บไปหมดเนาะจ้ะอันนี้เป็นดงใหม่เนาะจ้ะเนาะ อยู่ไกลบ้านหมู่จ้ะหมู่พามาเก็บเนาะค่ะ นี่จ้ะงามงามพี่น้องจ้ะ
พี่ อู้งามค่ะ หน่อไม้ค่ะหน่อไม้อเมริกา พุ่นขึ้น นี่เป็นโน่นนะจ๊ะ น้องหน่อไม้เขาโอ้ เสียไป พัด กระไรอยู่ไหนขนาดถ้ามา มาแบบมันอันนี้แหละมันก็ขึ้นสูงแล้ว นี่จ้ะมันเป็นดงพุ่น พุ่นมันสิ มันสิแท่งนอไปหอดพูนพุ่นเลย หากไปหอดไซมันก็สิแท่งไปหอดพุ่นเนาะนี่ นี่มันก็อยู่ไกลน้ำมันก็เลยงาม อันนี้มาดงไม้เนาะจ้ะ ดงเก้ามันอันนี้มันขึ้นก้อนมันก็เหมือดก่อน อันนี้เป็นดงใหม่ นี่ เบิ้งให้เบิ้ง เบิ้งดงหน่อไม้โอ้งามคัก พุ่น ลมลื่นโอ้อากาศดีดี วันนี้อากาศเย็นสบายนะ สิบสี่องศาพอดีเลย งามคัก พุ่นดงหน่อไม้โอ้งามงามงาม ในบ้านเจ้าของเพิ่นขอเพิ่นแล้วนะจ๊ะ <laughs> พี่เราพามา <laughs> พุ่น พุ่น พุ่นโอ้ยงามงาม พี่น้องอุ้ยงาม ทางนี้มันก็เริ่มยาวแล้วจ้ะ นี่เนาะค่ะ พูดยาวแล้วพี่น้องจ้า เพิ่งมาจากเมืองไทยเนาะจ้ะก็เลย อัน มันก็เลยยาวไหมคุณ อันนี้มาดงไม้เนาะจ้ะ ดงเก้ามันหมดแหละ พี่สาวพามา นี่จ้ะพูน งามคักพี่น้อง คุณ งามอีหลีพี่น้องน้องใหม่อเมริกาเด้อพุ่น พุ่นเบิ่งสิเอาให้เบิ่งค่ะพี่ นี่จ้ะ พุ่นจ้ะ ดง ป้าหน่อใหม่ โอ้ยงามคักงามคัก พุ่นโอ้ยลมเลื่อน ลมเลื่อน กินหอดหน่อใหม่อเมริกาพี่น้องจ้ะ ไม่ได้มาหลายปีละ ปีนี้ละหลังจากสามสี่ปีละมั้งบ่ได้มา งามอีหลีงามคักงามเนี่ย